ครับก็สวัสดี ชาวว่าวทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ 4 นะครับ 4 ธันวา ก็พามาดูว่าวนะครับ ก็อยู่ ค้างคืนครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น พยางสีขาวนะครับนี่นะครับ เห็นแต่หางนะครับ อีก 2 ตัวก็เป็น ถุงปูนนะครับ ตัวนี้เป็นของเด็กนะครับ สองตัวนี้เป็นของเด็กนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ของผมเองนะครับ ที่ทดสอบปล่อยไปเมื่อวานครับ ก็สนูก็ลั่นทั้งคืนนะครับ ว่าวก็ไม่มีเอียงไม่มีอะไรนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็มีสายบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่นิ่ง ตัวนี้เป็น 116 เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวของผมก็ 140 นะครับ สองตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น ติดถุงปูน เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับ ก็ รอดอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ก็ถือว่าผ่านการทดสอบนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ